ท่านสฤษดิ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมนาย Salit Butnain สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนบุรีเขตสามพรรคภูมิใจไทยครับ ผมขอมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและอภิปรายเรื่องธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติฉบับที่สาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับที่รายงานต่อสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาครับจากบทที่หนึ่งเนี่ย เราได้กล่าวถึงสถานการณ์และปัจจัยที่มีผลต่อระบบสุขภาพในระยะห้าปีนี้ แสดงให้เห็นว่านะครับคณะกรรมการเนี่ยก็ได้เห็นถึงปัจจัยความเดือดร้อน มาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ที่มาจากการแพร่ระบาดของโควิด โคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับซึ่งเป็นปัญหาจนเป็นนัยยะที่ทำให้บริบทสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีปัญหาอย่างมากมายจนต่อเนื่องมาเนี่ยเป็นระบบโดยที่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับอย่างเห็นได้ชัดเลยเป็นวิกฤตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เราจะเห็นว่า ในสังคมผู้สูงวัยที่มาเร็วและเติบโตได้อย่างรวดเร็วมาก แล้วอย่างรวดเร็วด้วยครับโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเห็นว่าเป็นปีที่เริ่มต้นที่มีประชากรผู้สูงวัยอย่างเต็มรูปแบบแล้ว ถึง สิบสอง ล้านคน และยังมาในปีนี้ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยสิ้นปีเมื่อธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเห็นชัดเลยว่าประชากรนะครับเกิดเพียง ห้าแสน คน แต่เสียชีวิต หกแสน คน ซึ่งจะสร้างความปัญหาให้อย่างมาก ที่จะมีต่อภาคสังคมครับ ในปัจจุบันนี้ไม่ใช่เฉพาะปัญหาประชากรที่เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทย แต่ปัญหาที่สังคมโลกกำลังวิกฤตก็คือปัญหาที่เราบอกว่าปัญหา climate change ที่กำลังเข้ามาสู่โลกซึ่งทุกคนของโลกต้องร่วมกันแก้ปัญหาอย่างจริงจัง ปัญหาสุขภาพปัญหาสิ่งแวดล้อม สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ ผมถึงเรื่องว่าเราจะต้องแก้กันไปอย่างองค์รวม โดยที่มองถึงปัจจัย ในการที่จะบูรณาการอย่างชัดเจนให้มากยิ่งขึ้นต่อไป ผมในนามของพรรคภูมิใจไทยครับ ก็ต้องเห็นนโยบายที่พรรคภูมิใจไทยที่จะเห็นความสำคัญกับ ผู้สูงวัยจนกระทั่งให้ปีนี้เป็นปีแห่งสุขภาพของผู้สูงวัยหรือผู้สูงอายุ ที่จะมีนโยบายในการที่จะขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ นะครับคลินิกผู้สูงอายุในโรงพยาบาลถึง เก้าร้อย แห่ง ทั่วประเทศไทยบริการด้านสุขภาพสนับสนุนอุปกรณ์ด้านผู้สูงวัยครับมีทั้งแว่นตา ห้าแสน อันผ้าอ้อม ห้าล้านชิ้นฟันเทียม ห้าหมื่น ถึงเป็นว่าเป็นนโยบายของพรรค เป็นนโยบายหรือ ของกระทรวงสาธารณสุขที่นำโดยท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านรองนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่จะมีการเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุดังนั้นผมอยากให้เห็นว่า ไม่เพียงแต่เท่านี้ครับ เรายังมีนโยบายที่จะมีน้ำสะอาดเครื่องกรองน้ำประจำหมู่บ้านซึ่งเหล่านี้นะครับซึ่งจะเป็นเรื่องของสุขภาพอนามัยที่เกิดขึ้นกับรากหญ้าอย่างแท้จริง อีกในส่วนหนึ่งที่เราบอกว่าวิกฤตการณ์โลกร้อนหรือ climate change เนี่ยนะครับ ด้วยแนวความคิดที่มีการประชุมกันของ เอเปก ก็พูดไปแล้วในเรื่องของ บี ซี จี ในความคิดตรงนี้ผมในฐานะของเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้หามาตรการในการจะแก้ไขปัญหาที่จะในภาพรวมของประเทศชาติโดยการที่จะแก้ปัญหาเรื่องดินน้ำลมไฟซึ่งเราจะมีการจัดอบรมนะครับเพื่อจะเสริมสร้างให้กับสุขภาพรากฐานรากของประชาชนในเวลาที่ของ ในเขตเลือกตั้งของผม อำเภอกบินทร์บุรีอำเภอนาดีครับซึ่งเราได้มีการรวบรวมพละกำลังจากประชาชนทุกภาคส่วนที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องเรื่องน้ำเราจะทำอาคารน้ำใต้ดินเพื่อส่งเสริมสุขภาพประชาชนและกักเก็บน้ำธรรมชาติไว้ในยามที่มีฝนตกลงมาหรือในภัยแล้งซึ่งน้ำปกติแล้วเราเก็บไว้เพียง ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในปัจจุบันนี้ อีกอันหนึ่งครับซึ่งเป็นโครงการดีๆของ อาสา ที่เป็นโครงการพัฒนาบุคลากรผู้นำ ผู้ทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงระยะยาวในเขตพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมกันกับอสมที่มีการอบรมที่จะให้ความรู้กับอสม นะครับอีกอันหนึ่งที่เป็นนโยบายที่อยากจะให้มีการขับเคลื่อน และพัฒนาบุคลากรที่จะ พัฒนาที่มีความรู้ความสามารถในการช่วยเหลือสังคมซึ่งจะเป็นสังคมผู้สูงอายุต่อไปและทั้งมีนโยบายของพรรคภูมิใจไทยที่จะส่งเสริมให้อสมเป็นขวัญกำลังใจซึ่งจะเป็นผู้รับภาระผิดชอบกับสังคมถึง สองพัน บาทต่อหนึ่งเดือนถ้าหากพรรคภูมิใจไทยหรือ ได้กลับมาในการที่จะร่วมรัฐบาลในการจะนำนโยบายสู่การปฏิบัติดังนั้นผมจึงถือว่าในกรอบ ของธรรมนูญว่าด้วยสุขภาพแห่งชาติฉบับที่สามนี้จึงมีความสำคัญอย่างมากในการจะขับเคลื่อนเพื่อดูแลสุขภาพของประชาชนโดยทั่วหน้าอีกทั้งจะเป็นการส่งเสริมแก้ไขปัญหา ลดโลกร้อนให้มีประโยชน์และ ถึงอะไรก็ตามครับผมอยากกราบเรียนท่านคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องธรรมนูญตรงนี้อย่างไรก็ขอให้นำนโยบายหรือธรรมนูญอย่างนี้ลงสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริงครับขอกราบขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ